สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ได้ ปลาทอดค่ะ กับข้าวเหนียวนะคะ มาค่ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะคะ กินแล้วก็คิดถึงสมัยเด็กค่ะ ยายเลี้ยงหลานหลายคน ทำนาค่ะ เลยมีข้าวมีปลากิน บ้านยากจน บางวันตอนเช้าก็ข้าวเหนียวคนละปั้นแล้วก็ปลาคนละตัวค่ะ ให้ลูกให้หลานไป กินก่อนไปโรงเรียน หิวแล้วค่ะ หิวแล้ว กินอะไรง่ายๆกันค่ะ นี่เลย กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ กินอาหารจานด่วนกันจ้ะ เป็นแบบแห้งนะคะ